สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้เข้าสวน มาแต่งต้นกล้วยค่ะ นี่ต้นกล้วยเป็นงี้เราต้องแต่งละ มันสองปีละใช่ไหม ใช่ไหมป้า สองปีไหมที่เรามาปลูกกัน สองปี เราต้องแต่งมาละ อ้าว ป้ามาช่วยแต่ง นี่ค่ะคนแต่งต้นกล้วยเขาแต่งแล้วเขา ปอกหงอกกล้วย เอาไส้กลางมันนะคะเพื่อนๆ ไปขายขายดีด้วยค่ะ เนี่ยป้าให้ไปดูเขาบอกเขาเหนื่อยค่ะละ เนี่ย อันนี้เรามาดูวิธีเขาปอกเขาปอกอะไรของเขาเนี่ย เพื่อน เนี่ยค่ะ พอดีแม่ตะวัน แต่งต้นกล้วย ป้าก็เลยเขามามาช่วยแล้วเขาเอาเอาเนี้ยเอาเนี่ยไส้กาไอเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย เอาไปขาย ขายดีด้วยค่ะเนี่ย เพราะว่าไปแกงส้มแล้วแกงเหมือนแกงหน่อไม้อ่ะ แต่ใช้ไส้กล้วยเนี่ยค่ะ บางคนเขาก็แกงใส่กะทิใส่ไก่ อร่อยมากเลย คนเขาก็ว่าไปต้มจิ้มแจ่วเนี่ยค่ะไส้กล้วย เดี๋ยวมาดูวิธีป้าเขาปอกยังไง นะคะ เนี่ยเผื่อเผื่อเพื่อนๆเนาะ ทางบ้านอยากจะ เวลาต้นกล้วยเราจะล้มทิ้งน่ะเราก็เอามา ปอก เราเอามากินเองได้นะ แล้วก็ไปขายก็ได้ แต่กินเองเราก็ต้องลวกน้ำหน่อย เนี่ยค่ะต้นกล้วยที่บ้านแม่ตะวันจะต้องรื้อออกหมดเลยค่ะแล้วเราจะเหลือต้นที่แข็งแรงไว้ ต้นรากลอยๆเราจะเอาออกแล้วแล้วเราจะปลูก แนวใหม่เอาป้าเขาสับ สับออกมาละ เนี่ยสับออกมาแล้วเขาก็ลอก ลอกเหลือแต่ไส้กลางมันไส้อ่อน อ่ะมาดูป้าเขาลอก ต้นกล้วยกัน ป้าวันนั้นช่อแหน่ได้กี่กระสอบ
นี่ เรียกแล้ววัน วันกูเรียกช้อนอีกห้ากระสอบ
โอ้ วันนี้เข้ามาเอาต้น
กูเรียกช้อนแหล
พรุ่งนี้ช้อนแหน่
กูเรียกไม่ได้มาช้อนแหล ช้อนแหลขาย
เนี่ยเขาก็ลอกลอก เดี๋ยวเพื่อนดู ไปขาย ป้าเขาไปขายส่งนะคะแล้วแม่ค้าเขาก็ไปขายอีกต่อหนึ่ง แม่ค้าเขาขายบอกขายดีมากเลยต้นกล้วยเขาไม่เขาเขาไม่เคยรู้มาก่อนต้นกล้วยขายดี <laughs> ป้าเขากิน เขาเขาเหมือนหนอนเลย เขากินต้นกล้วยบ้านเขาหมดละ เขาจะมากินบ้านนี้ต่อ เนี่ยเขาก็ลอกออก เป็นรายได้เสริมเนาะดีกว่าเราเอาทิ้งนะ แล้วกาบมันนะเราก็เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มาใส่ แล้วแม่ตะวันจะเอามาใส่ในนี้ โคนต้นมะขามนี่ มันมัน อิ่มน้ำมันชุ่มน้ำเนาะ เนาะ ป้ามันเก็บน้ำเนาะตัดออกมาน้ำ น้ำเต็มเลยเนาะต้นกล้วยเนาะ
คงที่มันชื้น
คุมดิน
ชื้นมันอีก
เดี๋ยวเขาจะลอกลอกออกไป
แม่
เดี๋ยวแกก็ไปแต่งอีกทีหนึ่งแกตัดไปแล้วแกไปแต่งอีกทีเวลาเราจะส่งเขาเราก็ไปแต่งทิ้งเนาะป้าลอกออกอีกสักกาบ
ก็
มันจะได้อ่อนเอาไส้ในนะคะ เอาไปแกง แกงกะทิแกงไก่เนี่ยเขาบอกแกงอร่อย แกงแกงหน่อไม้ก็อร่อย อืม ป้าชูขึ้นนี้ป้า เอาสองสามหน่อชูขึ้นนี้
คู่หนึ่ง
โอ้
คู่หนึ่ง ยางมัด
เขาขายเป็นคู่ค่ะ คู่คู่หนึ่งแล้วก็ยางมัด คนซื้อกันใหญ่เลย แม่ค้าเขาบอก ขายดีมากเลย กล้วยที่เราแต่งเนาะ เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ทิ้งเปล่าอ่ะ เราก็เอาไส้ในมัน ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ